สวัสดีสุขุสุคนค่ะ สองกล่องนี้แหละนะคะสองกล่องนี้ทั้งหมด500เมล็ดนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเนาะว่าเมล็ดจะงอกหรือไม่นะคะปักเมล็ดนะคะลงฟองน้ำซึ่งเมล็ดเนี่ยเราบ่มไว้อยู่แล้วนะคะปักเมล็ดเลยนะคะเช้านี้นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะเมล็ดงอกไหมเดี๋ยวจะตุ๊บนะคะเนี่ยวิธีการดูวิธีการส่องของนุ้ยก็คือนุ้ยก็จะส่องผ่านแบบแสง เราจะทำสัปดาห์ละ1ครั้งเวลาเราปลูกผักเราก็จะวางแผนการปลูกได้ง่ายนะคะถ้าเราเพาะเมล็ดทุกสัปดาห์เราจะวางแผนในการปลูกได้ง่ายวิธีการที่ตัวเองทำอาทิตย์ละครั้งนี่แหละนะคะรู้สึกว่ามันไม่รัดตัวเกินไปนะคะนี่เห็นไหมคะอัตราในการงอกเป็นจังใด อันนี้จะเป็นเมล็ด Green Oak Red Oak แล้วก็ Green Cos นะคะที่นุ้ยจะปลูกทุกรอบเลยนะคะนี่นะคะทีนี้นะคะวิธีการเก็บรักษาเมล็ดนะคะถ้าเรายังบ่มไม่ถ้าเรายังปักไม่เสร็จใช่ไหมแม่ให้เอาทิชชู่นะคะให้เอาทิชชู่นะคะปิดไว้ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ save รากนะคะไม่ให้รากแห้งแล้วก็ไม่ให้รากเป็นสีน้ำตาลนุ้ยจะปักชนิดแรกก่อนเราก็เอาทิชชู่ที่เรา เปิดออกมานี้แหละนะคะเอามาแปะไว้นะคะเป็นการ save รากนะคะอ่ะอันนี้คือรากนะคะรากยาวกำลังพอดีปักนะคะเราจะวางข้างนอกแค่1คืนแต่นุ้ยก็ยังรู้สึกว่าน้องยาวมากเลยนะ เราก็ปักลงเลยค่ะฟองน้ำที่นุ้ยใช้นะคะจะเป็นฟองน้ำ แบบสำเร็จนะคะเป็นฟองน้ำแบบสำเร็จรุ่นมีขอบนะคะรุ่นที่มีขอบเราก็เอาเมล็ดที่เหลือน่ะมาวางปักตรงขอบไว้นะคะแล้วเราก็สามารถยกน้องไปปลูกต่อได้นะเอาขอบมานั่นแหละพันพันพันแล้วก็ ปลูกต่อได้เลยนะคะถ้าน้องรอดนะคะถ้าน้องในถาดไม่รอดเราก็สามารถเอาตัวตายตัวแทนที่อยู่ด้านข้างอะค่ะมาแทนนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ปักลงไปเลยนะคะปักลงไปในร่องมันเลยนะคะมันจะง่ายมากๆเลยเราไม่ต้องไปตัดไปกรีดนะ รากยาวมากรากยาวเกินไปแล้วนะคะสงสัยจะได้เพาะแบบว่าทีละหนึ่งคืนละนะคะน่าจะได้บ่ม1คืนละรู้สึกว่ารากยาวเกินไปไม่งอก2เมล็ดนะคะนุ้ยก็ไม่ได้บอกว่าเมล็ดของนุ้ยมันจะงอกทุกเมล็ดนะเนี่ยไม่งอก2เมล็ดนะคะรอบนี้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่งอกเลยนะคะถ้าไม่งอกเลยคือ1บวมน้ำ2ทิชชู่แห้งนะคะมีอยู่2กรณีนี้ถ้าใช้เมล็ดนุ้ยนะมีอยู่2เรื่องแค่นั้น ดึงน้องลงใน เขาเรียกว่าอะไรนะร่องนะคะร่องที่เป็นกากบาทเนาะของฟองน้ำนะคะถ้าใครใช้ฟองน้ำรุ่นเดียวกันกับนุ้ยเนี่ยก็จะง่ายนะคะง่ายไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปกรีดนะแม่นะคะ เอารากลงไปจนสุดเลยนะคะให้เหลือเมล็ดโผล่ขึ้นมาค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ฟอกกี้น้องหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะต้อง save น้องนิดนึงนะคะถ้าแดดแรงๆนะคะเราต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะฟอกกี้อยากให้หน้าฟองน้ำแห้ง เป็นชีวิตแรกของน้องนะคะต้องแบบ save น้องดีๆนะคะ ช่วงแรกๆนะคะน้ำไม่ต้องเยอะนะคะแต่ว่าหน้าฟองน้ำต้องชุ่มนะคะ เอาเป็นว่าสำเร็จแล้วก็เสร็จสิ้นนะคะสำหรับการปักเมล็ดลงฟองน้ำนะคะเมล็ดที่เหลือนะคะเดี๋ยวนี้จะทำต่อเนาะ ใครว่าเทคนิคนี้ดี ใครว่าวิธีการนี้ดีนะคะ สามารถแชร์แบ่งปันเพื่อนๆได้เลยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพนะคะ อยากจะมาปลูกผักสร้างรายได้หรือว่าปลูกผักกินเองนะคะ ก็สามารถบอกบุญเพื่อนๆได้นะคะ สวยไหมแม่?